สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
Pet Care on Air ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับผมเราทั้งสองคนนะครับ โดยมีคุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมครับ จะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเป็นประจำครับ ทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆครับ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ครับ
ใช่ค่ะ นอกจากทางสัญญาณเสียงทางสถานีวิทยุจุฬานะคะ เราก็สามารถมาพบกันทางสัญญาณภาพนะคะ
ครับ
ทาง YouTube Channel ของ cu radio ค่ะ
ครับ กด Subscribe กับกดกระดิ่งเตือนแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ทำนะครับ
ใช่
ไปกดเดี๋ยวนี้เลยนะครับจะได้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมจะได้รับทราบข้อความข้อมูลดีๆ
ไปจัดการเลยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกันกับ ข่าว หรือว่าตามสื่อโซเชียลที่เขาพูดถึงว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มันมีความจริงหรือเปล่า เอ๊ะ เรื่องนี้จะแก้ไขยังไงป้องกันอะไรยังไง
อืม เราจะเอามาถกเถียงกันในรายการพร้อมกับให้ความรู้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วย
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ ติชมรายการของเราได้เลยทางลิงก์ YouTube นะคะแต่ละตอน
ครับ ต้อง ต้องเรียนว่าเรื่องราวยากๆ
นะคะ
ทางวิชาการยากๆ
ค่ะ
โรคต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันค่อนข้างยากๆ เนี่ย เราทั้งสองคนจะพยายามคุยแบบให้เข้าใจกันง่ายๆ
ค่ะ
ตามสโลแกนของเรา
ให้สาระให้ความรู้
ที่ฟังดูแบบสบายๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเด็กเล็กๆ ผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสอะไรต่างๆ ฟังแล้วเข้าใจได้
ใช่ค่ะเอาไปประยุกต์ใช้กับการดูแลสัตว์เลี้ยง
นะครับ
เพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ย
ครับ
ผู้ชมผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการของเราจะเลี้ยงสัตว์
ครับ
แล้วก็รักในการดูแลในการ
ใช่
อ่า รักในการศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลกับสัตว์เลี้ยงเพื่อจะไปเลี้ยงเขาได้อย่างถูกต้อง
ครับ ครับ ช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนกำลังขับรถกลับบ้าน
ค่ะ
ช่วงกลางวันกำลังทานข้าวอยู่อะไรเงี้ยมี
อืม อันนี้กรณีในสัญญาณเสียงเนาะอาจารย์โอมค่ะ
ใช่มีหลายๆคนบอกว่าเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านเนี่ยฟังประจำเลยทำงานวันเสาร์
ค่ะ ฟังแล้วก็ขำไปด้วย ขำเสียงหัวเราะของหมอกวางกับอาจารย์โอมนะคะ
ขำ <laughs> แต่ว่าได้ความรู้ อันนี้พอเป็น
ค่ะ
feedback อย่างนี้มาเราก็รู้สึก
เรารู้สึกดีใจค่ะ
ชอบดีใจ
ยิ่งเข้าไปดูใน YouTube Channel เนี่ย เห็นวิวที่เกิดขึ้นค่ะ
บรรยากาศ เห็นบรรยากาศความสนุกสนาน
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นยอดวิวด้วยค่ะ
เยอะมาก
เยอะมากค่ะแล้วก็ยอดแชร์ก็เยอะมากเหมือนกัน
มากที่สุด อืม
ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถที่จะ copy link YouTube เนี่ยไปแชร์ในกลุ่ม ไลน์ สวัสดีตอนเช้าได้
อ่าใช่เลย แล้วจะต้องฝากทาง
<chuckles>
cu radio ด้วยว่าเอาไปลง
ค่ะ
TikTok ด้วย รับรองได้โหคนแชร์กันสนุกเลย
ใช่ค่ะตอนนี้ TikTok กำลังมา ใช่ค่ะ อาจจะแบบตัดคลิปบางส่วนนะคะ แล้วก็เอาไปลง TikTok เอาเฉพาะส่วนที่เป็นสาระความรู้
อันนี้กำลัง เป็นสาระนี่อันนี้เป็นการบอกในเป็นในนัยยะว่าฝากทำด้วย
ใช่ค่ะ บอกออกอากาศเลย ใช่ค่ะ ไม่มีการบอกกันล่วงหน้า
<laughs> ให้ ให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเป็นพยานว่าเราได้บอกแล้ว
เราได้บอกแล้ว ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผมคือพูดพูดถึงการการการ response ในในลิงก์เนี่ยมีมีคนคอมเมนต์มาคราวก่อนหน้านั้นเราเคยพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือช่วยเหลือสัตว์แรกเกิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเออต้องมีหลักการ เอ บี ซี อันแรกคือต้องมีการ clean airway มีการเอาสิ่งสกปรกออก แล้วก็ช่วยในการหายใจแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียน
ค่ะ
พอคุยเรื่องนั้นไปแล้วมีคนคอมเมนต์ต่อว่าอ้าวถ้าเกิดว่าเราช่วยลูกสัตว์ตัวนั้นให้รอดมาแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วเราจะปล่อยไว้อย่างนั้นเหรอก็คงไม่ได้เราก็ต้องเอากลับเข้ามาเลี้ยงทีนี้ล่ะเราจะดูแลอย่างไร
ใช่ ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของตอนตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับ
เป็นการโยงเข้าที่ดีมากเลย
เป็นการโยเป็นการโปรยได้ดีมากนะคะพูดง่ายๆคือวิธีการเป็นแม่นม
อืม อ่าตรงเลยเป็น
อ่า
เป็นนมนมทิพย์นม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกไหมนึกถึงละครสมัยก่อนอ่ะ
ละครสมัยก่อน
แม่นมแม่นมเอิบช่วยมาดูแลคุณหนูหน่อย
ค่ะโอ้โฮ ค่ะ ทีนี้การเป็นแม่นมในคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินกันแล้ว
นะ
แต่บางคนเนี่ยไม่ทราบจริงๆว่าการเป็นแม่นมในสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสุนัขและแมวเนี่ย
ครับ ทำยังไง
มีขั้นตอนยังไง จะบอกว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่สุนัขและแมวคลอดลูกกันเยอะมาก
อืม
จากการทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์เนี่ยพบว่าอัตราการคลอดเยอะอะค่ะอาจารย์โอมช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ
เยอะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นสุนัขและแมวที่มีการเลี้ยงมีการดูแลก็โอเคเพราะมีคนสามารถดูแลได้แต่ถ้าเป็นสุนัขแมวจรจัด
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
ที่คลอดมาแล้วไม่มีคนดูแล
ค่ะ
อย่างเงี้ยน่าสงสาร
ใช่ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าในกรณีไหนบ้างค่ะอาจารย์โอมที่เราจะต้อง
เป็นแม่นม
เป็นแม่นม
แม่นมเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างอ่า
ใช่ เราลองมาดูกันที่เราเจอเจอกันเลยค่ะเอาแบบง่ายๆเลย
ครับ
แน่นอนทุกท่านคงจะทราบว่า กรณีที่มีแมวมาคลอดลูกอยู่ที่
ทิ้งไว้
เครื่องซักผ้าในบ้าน หรือในอ่างน้ำแถวบ้าน
อันนี้เจอบ่อยเลยบ้านผมเจอเลย
โรงรถ ตู้เสื้อผ้า
บ้านผมเนี่ยในห้องในในในห้องเก็บเสื้อผ้าเนี่ย
ใช่เลยใช่ไหมคะอาจารย์โอม อืม
เมื่อก่อนก็เลี้ยงสุนัขนะแต่สุนัขด้วยความที่สุนัขก็ friendly เหมือนเจ้าของ
ก็เลยไม่จัดการอะไรกับแมวเลย
ไม่เอามาปกติแมวจรจัดก็มากินอาหารของสุนัขกินอะไรต่างๆเหลือๆ
อือหือ
ปุ๊บ ไม่ใช่กินอย่างเดียวแล้วกินแล้วมาคลอดด้วย
อือหือ
พอคลอดเสร็จสุนัขเดินผ่านก็ไปเห็นแล้วก็เดินกลับออกมา <laughs> ไม่ทำอะไรเลย
สุนัขไม่ได้ช่วยเฝ้าบ้านเลย
<laughs> ใครบอกว่าสุนัขดุสุนัขบ้านผมนี่ไม่เลย
ไม่มีเลยอืม ค่ะ
เชื้อเชิญ
อืม ในกรณีนี้เนี่ย คุณผู้ชมผู้ฟังคงต้องมีบ้างที่เคยเจอ แล้วก็ถ้าแม่เขาเลี้ยงลูกไปจนตลอดรอดฝั่ง
อ่า อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรไงคือถ้าเกิดว่ามาคลอดทิ้งไว้แล้วก็มาให้นม
ก็ยังโอเค ค่ะ อืม
จบมาคอยดูแลมาอะไรต่างๆไม่เป็นไรแต่คลอดไว้แล้วหายไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ หมายถึงกรณีแม่หายไปเลย
อ่าแม่หายไปเลย
แล้วก็อาจจะมีการลองไปเฝ้าดูก่อนว่า เอ๊ะ เดี๋ยวแม่น่าจะกลับมาก็ไม่ต้องทำอะไร
อ่าอันนี้
เพราะบางคนก็จะคิดว่าไม่กล้าไปจับลูกแมวนะเดี๋ยวแม่เขาจะได้กลิ่นเรา
อ่าอ่า
แล้วก็ไม่
แล้วจะไม่อ่า
ไม่เลี้ยงลูก แต่ในบางกรณีค่ะ วันแล้ววันเล่า <chuckles>
ก็ไม่มา
แม่ก็ไม่กลับมาอีกเลย
<laughs> อ่ากรณีแรกคือแม่ทิ้ง
อืม ใช่ค่ะ
อันที่สอง
อันที่สอง
แม่ยังสาว
คุณแม่ยังสาวใช่ค่ะ
แม่มือใหม่
ก็คือไม่เคยมีลูกมาก่อนเลยสักครอกหนึ่ง
อืมอืม
คอกนี้เป็นคอกแรกอะไรนะมันหลุดออกมาจากอวัยวะเพศฉัน
<laughs>
หนูเคยเจอแล้วก็กัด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 คืออืม
จริงๆไม่รู้ไม่กล้าด้วยพอออกมาแล้วแบบรู้สึกทำท่ารังเกียจ
ใช่ปกติในสุนัขและแมวมักจะมีสัญชาตญาณความเป็นแม่อยู่แต่บางตัวไม่มีจริงๆค่ะอาจารย์โอม
ครับ
ก็คือเขาไม่เคยมีลูกมาก่อนเห็นอะไรหลุดออกจาก
อืม
อวัยวะเพศเขา
เห็นเป็นสิ่งแปลกปลอมอ่ะบางทีกัด
ทำฉันเจ็บด้วย
<laughs> เจ็บด้วย
ใช่ทำฉันเจ็บด้วยกัดบางทีไส้แตกเลย
<laughs> อืมอืม
บางทีตายคาตรงนั้นเลย เพราะว่าเจ้าของไม่ทัน
ถูกมีสองกรณีคือกัดแล้วก็ทำลายแล้วเห็นเป็นตัวอะไรแปลกๆกับอีกอันหนึ่งคือเอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจเลย
ค่ะ ทิ้ง อี ใช่ค่ะอื้อหือ
บางทีไม่ทันได้ลูกที่ออกมา หายใจไม่ได้เสียชีวิตนั่นนั่นแหละ
อื้อหือ
ขั้นตอนของที่เกิดขึ้นตอนนี้คราวที่แล้วที่เราได้คุยกันไปคราวก่อนหน้าที่คุยกันไปว่าเราต้องไปช่วยยังไง
อืม ค่ะ อืม คุณแม่ยังสาว เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของคุณแม่ อ่ะ แม่ทิ้ง แม่ยังสาว
แม่ไม่ยอมเลี้ยงลูก
แม่เกลียดลูก <laughs> แม่ไม่ยอมเลี้ยงลูกเลยเป็นไปได้ที่เจอบ่อยมากนะคะแล้วก็กรณีแม่ป่วย
<laughs> อ่า อ่าแม่ป่วยก็เลี้ยงไม่ได้เพราะเดี๋ยวติดโรคไปยังลูกอีก
ใช่ ใช่เดี๋ยวติดโรคแม่หรือบางอย่างที่เราต้องใช้ยาในกับคุณแม่ที่ป่วยเนี่ย
ครับ อ่า
ยาผ่านทางน้ำนมไปสู่ลูก ก็ต้องแยกแม่กับแยกลูก
ครับ
หนูเคยเจออันนี้ ล่าสุดเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
ครับ
แม่หมาสุนัขจรจัดเป็นหมา ไทยทั่วไปเนี่ยค่ะ
อืม
เขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
<coughs> อืมครับ
ก็ต้องใช้ยา ต่างๆที่
แล้วรอดไหม
อันตรายกับลูกอาจารย์โอมเชื่อไหมว่า
เป็นห่วงตัวเนี้ย
ตอนนั้นหนูจำได้ว่า อ่า เขามีภาวะแทรกซ้อนอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ ที่จะต้องให้ยาปฏิชีวนะตัวที่จะทำให้ลูกเนี่ย เกิดมาเขาเรียกว่าวิรูป
อืมอืมวิการวิรูปอ่ะวิรูปคือวิรูปรูปลักษณ์ที่ผิดปกติไม่ไม่สมบูรณ์
ค่ะวิการวิรูปคือ รูปลักษณ์ที่ผิดปกติแขนขาผิดปกติ เราก็ลุ้นกันมากค่ะผลสุดท้ายได้ยาไปเต็มๆเลยนะคะอาจารย์โอม
อืม รอดไหม
ออกมากี่ตัวนะ
ปกติไหม
ออกมา สาม สี่ ห้า ตัวเนี่ยแหละ แล้วก็ โอ้โห บึกมาก
อ๋อเหรอโอ้โชคดีเนอะ
คือไม่ไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ
เป็นโชคดีของลูกแล้วตัวแม่เขาเป็นไงบ้างฮะตายไหม
ตัวแม่ ตัวแม่เขา
รอดไหม
เอ่อ ก็หลังจากคลอดลูกเราก็ต้องแยก
ครับ
ก็คือต้องเป็นแม่นมเอง
แต่รอดนะแต่รอดอ้าโอเคดีโอ้โหคุณหมอกวางนี่สุดยอดเลยอะ
รอดค่ะรอด ใช่
perfect จริงๆนี่ผมกำลังลุ้นอยู่เนี่ย
<chuckles> อ๋อรักษาที่อีกโรงพยาบาลสัตว์หนึ่ง
<laughs> โรงพยาบาลโรสัตว์แห่งหนึ่ง <laughs> ที่สักคิ้วคราวก่อนนี้
ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอาจารย์โอม
<laughs> ไม่ใช่นะ
แล้วสุดท้ายแม่เขาก็เพิ่งมา เสียชีวิตจากมะเร็งระยะท้ายๆนั่นแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ แต่ว่าตอนนั้นก็รอดเนอะแล้วก็
อืม แต่แปลกมากที่ได้ยาปฏิชีวนะที่ทำให้ลูกวิรูปอะได้เต็มๆเลยแต่ก็คลอดมาได้แบบปลอดภัยมาก
อ่า อ่า อาจจะเป็นไปได้ว่าได้รับยาหลังจากที่กระบวนการสร้างอวัยวะมันผ่านไปแล้วไงเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะโอ้โฮ
ในครูสอนเอ็ม บริโอ มาพูดหน่อยหนึ่ง
เป็นไปได้เลยค่ะอาจารย์โอม ใช่ๆอืม
<laughs> ฮะอ่าโอเคนี่คือนี่คือเหตุผลของการที่เราทำไมเราต้องเป็นแม่นม
ใช่
ลูกแม่แม่ป่วยแม่ตายแม่ทิ้งแม่ไม่อยู่
แม่ป่วย อืม ค่ะ
แม่เลี้ยงไม่เป็นแม่สาวอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ <chuckles> มีแต่แม่นะคะอาจารย์โอม <chuckles>
<laughs> เยอะไปหมดเลย ทีนี้พอพูดถึงแล้วโอเคเราการเป็นแม่นมแล้วเราต้องมีหลักการในการที่จะเลี้ยงเลี้ยงไอ้ตัวเล็กๆนั่นน่ะมีหลักการยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ค่ะ หลักการง่ายมากๆใช่ค่ะ
เรามาคุยกันนิดเลยอ่ะ
หลักการหนูจะบอกเจ้าของตลอดว่าให้จำว่าอุ่นอิ่มอึ
สามอ
ใช่ สามอ
อุ่น
ค่ะ
อิ่ม
อิ่ม แล้วก็อึ
อึ
ใช่ อุ่นนี่ก็คือแน่นอนลูกสัตว์เนี่ยเขาต้องการอุณหภูมิให้อบอุ่น
อ่าครับ
อันนี้เป็นอะไรที่ make sense ทราบกันดีอยู่แล้ว ก็คือการกกไฟ
เพราะว่า อุณหภูมิเอ่อต้องบอกว่าลูกสัตว์หรือเด็กที่อายุน้อยๆหรือทารกเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายเขาจะไม่ไม่การปรับสภาพต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับในคนไม่ไม่เหมือนกับในผู้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยถ้าอุณหภูมิต่ำเกินไปมีโอกาสที่จะป่วยแล้วก็เสียชีวิตได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ก็คือเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหน
อ่าอ่า
สัตว์เล็กๆก็ต้องการกกไฟ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาพูดกันในทีละจุด
ครับผม
ทีนี้อ่ะอุ่นไปแล้วค่ะอาจารย์ เอานี้สั้นๆก่อน
อิ่ม
อุ่น อิ่ม อิ่มก็แน่นอนการป้อนนม
อิ่มคืออิ่มใจไหม
อิ่มท้องค่ะ
อิ่มท้องโอเค
<laughs> ก็คือการป้อนนมให้เพียงพอ
<laughs> อ่า
นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันการป้อน
เดี๋ยวค่อยมาคุยแต่ละอันจะมีรายละเอียดเยอะมาก
อ่า ใช่แล้ว
นะคะ วันนี้น่าจะไม่พอเทปเดียว
<laughs> อึ
<laughs> โอเค ต่อไปอึ อึที่เราพูดถึงคือ
หมายถึงอาหารหรือเปล่า
เปล่าค่ะ หมายถึงว่ากินเข้าไปแล้วต้องอึต้องฉี่
<laughs> ต้องอึอ่าพอร่างกาย
แต่เราจะพูดให้สามอ
โอเค
ก็คือทำไงก็ได้ใช่
จะได้เข้าใจง่ายๆนะอิ่มอุ่นอึเอ้ยไม่ใช่อุ่นอิ่มอึ
ใช่ค่ะ ก็คือกินเข้าไปแล้วต้องถ่าย ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระหรือปัสสาวะเพราะไม่งั้นจะเกิดการท้องอืด
อืม ครับ
เกิดการของเสียคั่ง แล้วก็เสียชีวิต
อ่าโอเค
เพราะว่าเขาไม่มีแม่มาคอยจัดการเลียให้
เนอะ เราต้องเป็นแม่ไงเราเป็นแม่นมไง
อืม เราเป็นแม่นม
นมกวาง
แม่นมโอม
<laughs> แม่นมกวาง <laughs> เป็นพ่อนมเป็นคนขับคนคนคนสวนดีกว่า
<laughs> โอเคพ่อนมโอม <laughs> ค่ะ
<laughs> นะ
โอเค เรามาเริ่มกันที่หลักการแรกนั่นก็คืออุ่น
ครับผม เรื่องความอุ่มกะความอุ่ม
ความอุ่มนะคะ
อุ่น
<laughs> ความอุ่นนั่นคือการ
ออุนออุ่นไม่เอกอุ่นครับอ่าโอเค
ใช่ การกกไฟนั่นเอง
ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสุนัขต้องการความอบอุ่น
ค่ะ
เหมือนกับในเด็กอ่ะในเด็กเวลาเราเลี้ยงเราต้องเอามากอดแนบอกเพื่อให้ไออุ่นจากตัวเราเนี่ยไปถึงตัวทารก
อืม ค่ะ ใช่ เห็นมีการเอาอะไรนะคะ ผ้าพันหรืออะไรสักอย่างทำให้ร่างกายอบอุ่น
อ่าอ่าให้ร่างกายอบอุ่นนะนะ
สุนัขและแมวก็เช่นกัน แต่ไม่ใช่เอาผ้าพันจนเขาหายใจไม่ออก
อ่า
ใช่ ต้องระวัง
คือ
มีมีข้อควรระวังมากมายเหมือนกันอืม
ใช่ใช่การให้ความอบอุ่นกับตัว
ค่ะ
ลูกสัตว์มีได้หลายวิธี
ค่ะ ค่ะ
ใช้ผ้าก็ได้
อืม
ผ้าปูให้หนาๆให้แล้วก็เอาเอาเอาลูกลูกสุนัขลูกแมวเนี่ยเข้าไปนอนบนผ้าแล้วก็มีผ้าคลุมอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าต้องระมัดระวังอย่างที่บอก
ค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วก็ในกรณีที่มีลูกสุนัขและลูกแมวหลายตัวในหนึ่งครอกเนี่ย
เนาะ
ก็สามารถที่จะเอาแต่ละตัวมาสุมๆกัน
อ่า สมสารอาก็
มากองกองกัน เขาก็จะได้รับความอบอุ่นซึ่งกันและกัน
เป็นอุ่นจากไออุ่นของร่างกาย
ใช่ใช่ค่ะ
จากอีกคนหนึ่งอีกตัวหนึ่งสู่อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการกกไฟ
อ่าจะบอกว่ากำลังจะบอกเลยว่าถ้าถ้าเกิดความอุ่นจากผ้ามันไม่เพียงพอ
ค่ะ
เรื่องการใช้โคมไฟเพื่อให้ความอุ่นตรงนี้มีความสำคัญ
ใช่แต่ความจริงแล้วประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน ความจริงอาจจะไม่ถึงขนาดต้องใช้กกไฟนี่ก็แล้วแต่กรณีที่พิจารณาเอา แล้วแต่อุณหภูมิในแต่ละบ้าน
ใช่ใช่ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวช่วงฤดูหนาวที่มีอากาศเย็นๆช่วงฝนตกมากๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ไฟไฟที่พูดถึงนี่ไม่ใช่การ
ค่ะ อืม
<laughs> ผิงไฟจุดจุดไฟอะไรนะอันอันตรายมากสิ่งที่สามารถทำได้คือใช้โคมไฟอ่านหนังสือ
โอ้โฮ อย่าเด็ดขาดเลยนะคะอืม ค่ะ
โคมไฟอ่านหนังสือต้องต้องบอกด้วยว่าโคมไฟอ่านหนังสือในปัจจุบันเป็นหลอดนีออนยาวๆซึ่งเป็นหลอด
ค่ะ ไม่
แอล อี ดี อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่
ซึ่งไม่ใช่ให้ความร้อนต้องเป็นหลอดที่ให้ความร้อนด้วย
มัน เช่นหลอดโคมไฟกลมๆสีออกนวลๆอย่างนั้นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่หนูเคยเจอกรณีหนึ่งที่ต้องฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เลย ก็คือ กกไฟแล้วทีนี้ข้ามคืน
อืม
ไฟ
ล้มลงมาใช่ไหมอืม
ล้ม ลุกไหม้หมดเลย
อืม ๆ ตรงเนี้ยเราต้องระมัดระวัง คือนี่นี่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเราใช้การกกไฟโดยใช้ไฟฟ้า โดยใช้หลอดไฟต่างๆแล้ว
ค่ะ อืม
สิ่งที่สำคัญคือต้องระวังการช็อต
ใช่
การเกิดความร้อนมากเกินไป แล้วทำให้เกิดไฟ
ค่ะ
ประกายไฟ
อืม
หรือ หรือถ้าเกิดว่ามี เอ่อ สายไฟมีรอย
อื้อฮือ
รอย รอยถลอก รอยอะไรต่างๆ แล้ว ร รอยถลอก รอย รอยฟัน รอยเขี้ยวอะไรต่างๆ
ค่ะ
เหล่าเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะไฟฟ้ารั่วได้
อืม
ต้องระมัดระวัง
ใช่ หรือว่าโคมไฟตกลงมาลุกไหม้
เนาะ
อะไรอย่างที่อาจารย์โอมบอก และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือร้อนเกินไปเนี่ย
อืม ครับ
หนังของลูกสุนัขและแมวเนี่ยที่ขนมันยังขึ้นนิด
ผิวหนังก็ได้ มันจะไหม้ไง
ๆ อยู่มันทำให้เกิดการไหม้
อืม
แล้วก็ติดเชื้อเสียชีวิตเลย
อา อา ไหม้ที่พูดถึงไม่ได้หมายความไฟลุกอะนะ แต่ว่ามันก็เป็น
ใช่
เป็นรอย รอยไหม้ รอยแดงอะไรต่าง
รอยไหม้ค่ะ
ๆ แล้ว แล้วก็เกิดการเสียหายของ ของเซลล์ที่ผิวหนังอะเนาะอืม
ผิวหนังบริเวณนั้นใช่ใช่ค่ะ อันตราย อันนี้อุ่นจบแล้วอุ่นไม่ยากนะคะ
อะเรื่องเรื่องความอุ่นเนาะ
ทีนี้เรื่องของอิ่ม
อิ่ม
อิ่มนี่คือ
ทำไงให้อิ่มท้อง
ใช่ มีคำถามมากมาย
แต่อืม
เกี่ยวกับอิ่ม จะต้องใช้ขวดนม ถ้าไม่ดูดทำไงคะ หนูเคยเจอทั้งกรณีที่ลูกสุนัขและลูกแมวนั้นน่ะดูดนม
อืม ๆ ครับ ครับ
ดูดนมจากขวดนม อันนี้ง่ายเลย เราแค่ซื้อขวดนมมา
ซื้อขวดนม
ใช่ แล้วก็
เอาขนาดอาจจะต้องเลือกด้วยว่าขนาดให้พอดี
อืม ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าขวดนมของเด็กจะใหญ่
ค่ะ
จุกจะใหญ่
อืม ค่ะ
หมาแมวตัวเล็กอาจจะลำบาก
แนะนำเป็นขวดนมของสุนัขและแมวโดยตรงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อา อา ครับผม
ตรง อ่า หัวขวดนมปลายขวดนมที่ไว้ให้สุนัขและแมวดูดเนี่ย
ปลายของมันอา
อย่าลืมเจาะ
เจาะรูอ๋อเนาะ
เจาะรูแต่ไม่ใช่เจาะรูเสียใหญ่เลยค่ะ แหมขวดนมทิ่มเข้าไปปั๊บสำลักเสียชีวิตเลยนะ
เออๆๆ เขาเขา เขาจะพยายามให้เจาะหลาย ๆ รู แต่รูเล็ก
ค่ะ
ๆ
ใช่ค่ะเปรียบ
เจาะสักสามรู อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่รูเล็ก ๆ นะ
ค่ะ อืม ทดแทนนมแม่ เพราะว่านมสุนัขเนี่ยจะมีเป็นเหมือนฝักบัว
ครับ ชใช่ ใช่ครับการ
ใช่ค่ะ
การเลือกขนาดของจุกนมก็ต้องดูให้มันสมดุลกันกับ
ค่ะ
กับขนาดของปากของ ของสัตว์ด้วย ถ้าเป็นลาบราดอร์ตัวใหญ่
ค่ะ
ๆ Golden หรือว่า
ตัวใหญ่
หรือว่า Doberman อะไรอย่างงั้นน่ะ
แมวใช้ขวดนมแมว อย่างเงี้ยค่ะเขาก็กลืนเข้าไป <laughs> กลืนเข้าไปทั้งขวดเลย
ขวดนมคนก็ยังได้ ถ้าจะ อย่างงั้นกินทั้งขวดเลยนะอา
ค่ะ แป๊บเดียวหมดเลยนะคะเติมบ่อยหน่อย <chuckles> อืม
ครับ ครับ แต่ถ้าเป็นแมวเล็ก ๆลูกหมาพันธุ์ชิวาวาเล็ก ๆ เนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ขวดนมที่มีจุกนมเล็กๆนะครับ
ใช่หรือหมาบางตัวแคระแกร็นจริง ๆ หรือว่าหมาหรือแมวบางตัวไม่ยอมดูดนมนี่เป็นปัญหาขึ้นมาอีก ก็คือต้องใช้เป็นลักษณะ Syringe
อา โอเคใช่ๆ
อืม Syringe ค่ะ
เพราะว่าบาง Syringe ก็คือกระบอกฉีดยาเล็ก
ค่ะ
ๆ นั่นแหละครับ เราอาจจะต้อง ต้องคอยระมัดระวังนิด เพราะตรงปลายกระบอกฉีดยาเป็นพลาสติก มันอาจจะแข็งตอนป้อนก็ต้องค่อย
ค่ะ อืม
ๆ หยดแบบระมัดระวัง
ใช่
บางคนอาจจะใช้วิธีเอาไส้ไก่ยาง ยางใน
อาเจอบ่อยเยอะมากเลยค่ะ
ยางในจักรยานเนาะ
ก็คือเอามาต่อกับ
ดูด
อ่า
จุกตรงปลายใส่
จุกของ Syringe
ปอะฮะ
ใช่ค่ะ หรือว่าอืม
แล้วก็ใช้วิธีการหยดต้องค่อย ๆ หยดนะ เพราะว่า
ค่ะ
ลูก ลูกสุนัข ลูกแมวเล็ก ๆ เนี่ย เขาไม่ได้กินได้ทีละเยอะ
ใช่
ไม่งั้นจะ ส เกิดการสำลัก
ค่ะ เราเคยได้ยินกันเยอะมาก ๆ คือกินน้อย ๆ แต่บ่อยครั้งนะคะก็คือถามว่า
อาใช่ครับ
ปริมาณเท่าไร มีคนถามเยอะมาก อันนี้เราไม่สามารถตอบตายตัวได้เลยว่าปริมาณเท่าไร ขึ้นอยู่กับที่ให้เขาอิ่ม
อาจจะต้องสังเกตจากการต้องการกินของเขาอยู่หรือสังเกตจากท้องเพราะว่าในลูกสุนัขลูกแมวเล็กๆเนี่ยการกินเวลากินกินเข้าไปแล้วเนี่ยท้องจะขยายเห็นชัดเจน
อืม ค่ะ โอ้โฮ เห็นชัดเลยใช่ค่ะ
ต้องต้องต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดใหญ่มากๆก็ไม่ไหวแต่บางเพราะบางครั้งเนี่ยสุนัขหมาสุนัขบางพันธุ์เนี่ยจะกินกินกินได้เรื่อยๆ
ก็ไม่ไหว โอ้โฮ ค่ะ
อาจต้องระมัดอาจจะต้องคอยดูแลตรงนั้นให้ดีแล้วก็เว้นเว้นวรรคเว้นระยะของการให้นมคือให้บ่อยอาจจะเว้นอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่อยมาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ อืม ค่ะอืม ค่ะ ใช่ค่ะตอนสมัยฝึกงานโรงพยาบาลสัตว์ค่ะอาจารย์โอม มีลูกแมวตัวหนึ่งมาให้เราทำหน้าที่เป็นแม่นม จำได้ว่าป้อนทุก สอง ชั่วโมงตั้งเวลาเลยค่ะ
อืม คือคือถ้าถ้าในลูกลูกสัตว์แรกเกิดเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องถี่ขนาดนั้นเลยสองชั่วโมงครั้งหรือ
อืม ใช่
อย่างช้าที่สุดเนี่ยวันหนึ่งอาจจะต้องแบบหกถึงแปดครั้งต่อต่อวันน่ะให้บ่อยอ่ะแต่ว่าไม่ต้องเยอะครั้งละนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นแม่นมเนี่ยคือเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาใช้ใช้ความตั้งใจ
ใช่บ่อยมาก ค่ะ อืม อืม
ที่จะดูแลเขาค่อนข้างมาก
ใช่ค่ะ
ได้บุญ
ค่ะ สำหรับในเรื่องของชนิดของนมบ้าง
นะ
ชนิดของนมเนี่ยในปัจจุบันมีมากมายเลยทั้งนมสัตว์ทดแทน นมสุนัขทดแทน
อ่าฮะ
นมแมวทดแทน อันนี้ก็ถามว่าสู้นมแม่ได้ไหม บอกตามตรงว่าสู้ไม่ได้หรอกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ย เราเคยคุยกันหลายรอบแล้วว่าในแม่สัตว์ทั้งสุนัขและแมวและสัตว์หลายๆชนิดเนี่ยจะมีนมน้ำเหลืองที่มีภูมิคุ้มกัน
ครับ เป็นตัวที่ถ่ายทอดเอ่อเวลาลูกสัตว์กินเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ลักษณะของลำไส้ลำไส้ที่จะดูดซึมเอ่อภูมิคุ้มกันเหล่านั้นนะมันจะมี
ค่ะ
limit ด้วย
อืม
นะครับคือถ้าเลยระยะเวลานี้ไปแล้วเนี่ยถึงแม้จะให้ภูมิคุ้มกันจากการกินเข้าไปเยอะขนาดไหนก็เอาไปใช้ไม่ได้ดูดเอาไปใช้ไม่ได้
ใช่ ค่ะ ดังนั้นจะเห็นว่าลูกสัตว์กำพร้าที่ไม่ได้รับน้ำนมแม่ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกส่วนมากจะป่วยง่ายใช่
ไม่ค่อยแข็งแรง
เพราะว่าเขาภูมิคุ้มกันต่ำ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
นะคะสำหรับชนิดของนมแน่นอนมีนมสุนัขนมแมวทดแทน อันนี้ก็ ก็ดีที่สุดแล้ว ถ้าเทียบกับค่ะ
มีคำถาม ใช่มีคำถามถามมาเลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าหาไอ้ตัว
ค่ะ
milk suppressor ตัวนั้นไม่ได้
ค่ะ
ใช้นมอะไรนมวัวได้ไหมหรือนมแพะได้ไหมหรือว่าเอานมคนเรื่องต่างๆได้ไหม
อืม ค่ะ อืม ความจริงแล้วแนะนำให้หลีกเลี่ยงนมวัวค่ะ นมแพะอะทดแทนได้
เพราะตัวโมเลกุลมันจะเล็กกว่ากัน
นะคะ ใช่ค่ะ
นะ
นม นมวัวหลีกเลี่ยงไปเลยแต่ถามว่าสุนัขและแมวบางตัวก็กินนมวัวได้โดยที่ไม่แพ้
อ่านะถ้างั้น
อันนั้นก็แล้วแต่กรณีไปแล้วกัน
คือคือถ้าเลือกได้ก็ลองเอานมแพะให้กินก่อนถ้าเราหาอะไรไปแทนไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเออเราไปปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอมีขายตัวไอตัวสารทดแทนนมตัวนั้นก็ให้ก็ยังดี
ค่ะ ใช่ ค่ะ อันนั้นจะดีมากๆนะคะ
นะครับ
อย่าลืมว่าถ้าเราให้นมวัวหรือเราให้ชนิดของนมผิดไปเนี่ย สุนัขและแมวลูกๆสัตว์เนี่ยค่ะ ที่ถ้าเขาท้องเสียอัตราการเสียชีวิตคือสูงมากๆเลย
เพราะมันจะเป็นการเสียทั้งน้ำแล้วก็เกลือแร่แล้วทำให้ร่างกายเขาอ่อนเพลียแล้วก็ลูกสัตว์เล็กๆก็จะจะจะ
ถูกต้อง ใช่ เสียชีวิตง่ายมาก
ง่ายเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องดูแลให้ดีด้วย
อืมค่ะ ใช่ อืม
ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการให้นมอีกอย่างหนึ่งคือการสำลัก
ค่ะ อืม อื้อฮือเจอบ่อยมากๆจริง
ตัวนี้สำคัญคือ คือใช่เราเรียนไปแล้วว่าเออจำปริมาณเนี่ยอาจจะต้องดูตามนี้ตามนี้เอ่อระยะความถี่อะไรต่างๆเราก็ต้องดูแล้วแต่ความเร็วในการในการให้เขากินเนี่ยตรงนี้สำคัญ
ๆค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ เอาเป็นว่า ให้ทีละนิดอะค่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวสัตว์จริง ๆ แมวบางตัวก็กินแทบทีละหยดเลยค่ะ กินปั๊บให้เขาเลียให้หมดก่อน อย่าเพิ่งรีบให้ เพราะว่าถ้า
อ่า
ถ้าล้นจากปากเขาออกมาเนี่ยค่ะ ถ้าเราสังเกตเห็นง่ายๆว่า ถ้ามีคราบนมสีขาวล้นจากปากออกมาแล้วเขากลืนไม่ทันเนี่ย เขาจะสำลักออกจมูก แล้วก็มันจะทำให้เกิดการสำลักเข้าปอด
แล้วเกิดการ
แล้วก็เกิดการติดเชื้อ
ใช่ครับ
แล้วก็พูดง่ายๆคือเสียชีวิตง่ายมาก
ปัญหาปัญหาปอดบวม ปัญหาปอดติดเชื้อก็จะตามมา
ค่ะ
ซึ่งในลูกสุนัขเล็กๆเนี่ยพอเป็นขึ้นมาแล้วอะไม่ค่อยทัน
อืม ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งสุนัขและแมวบางตัวที่ดูดนมเองได้
รักษาไม่ค่อยทัน
เขาก็จะดูดอย่างตะกะตะกามมากๆเลย บางทีเรากลับมาจากทำงานเราไม่ได้ทันให้ทุกสองชั่วโมงเนาะ
อืมอืม
เขาก็จะหิวมาก พอดูดๆๆปั๊บสำลักครุกๆไปเลย
ตรงตรงนี้อาจจะป้องกันได้โดยการที่ปริมาณแล้วก็ขนาดของรูที่เราเจาะอาจต้องดูด้วยคือคือคือจุกนมอ่ะไม่ได้มีอันเดียวหรอก
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ต้องเตรียมไว้หลายอันแล้วอันแรกอาจจะเจาะแล้วก็อุ้ยเยอะเกินไปอาจจะเสียต้องเปลี่ยนอันอื่น
ใช่ อืม ใช่ และที่สำคัญที่สุดคือความสะอาดที่เจอบ่อยๆ
นะ อืม
ในความเป็นแม่นมคือท้องเสียหมอ
ถูกต้อง
เราก็มีการล้างอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว บางทีต้องใช้การต้ม
อืมอืม
ด้วยความร้อนนะคะด้วยน้ำร้อนอืมต้มหรือนึ่งด้วยความร้อน
ต้มหรือนึ่งใช่ใช่สำคัญคือคือเป็นกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์
ค่ะ อืม อื้อฮือ
นะใช้ความร้อนสูงๆในระยะเวลาสั้นๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะนั่น sterilize ป่ะ
ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจอะค่ะ
ประมาณนั้นแล้วกันการฆ่าเชื้อก็แล้วกัน
<laughs> เอาเป็นว่าง่ายๆก็ต้มๆนึ่งๆอะค่ะ
ถ้าสมัยก่อนนะสมัยเด็กๆตอนเราเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
เท่าที่จำความได้ตอนเป็น baby นะ
ค่ะ โอ้โฮ นาน ซึ่งนานมากแล้วนะคะอาจารย์โอม
จะ <laughs> ใช้วิธีการต้มแล้วก็มีใช้ผ้าขาวบางห่อแล้วก็นึ่งเอาไปต้มเอาไปนึ่งต้องใช้คำว่านึ่ง
อืม อ๋อค่ะ อืม เอาให้สะอาดที่สุด
อ่ะนะ
แล้วก็นมเนี่ย อย่า พูดง่ายๆคืออย่าให้ร้อนเกินไป
อ่าใช่ต้องเช็ค
หรืออย่าให้เย็นเกินไป
เช็คที่หลังมือเอานมมาหยดที่หลังมือมัน
ใช่เหมือนให้นมในทารกเลย
มันเด็กเลยนะอืม
ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าเรากินได้เขาก็กินได้นะคะ เพราะบางทีเจออีกแล้วอาจารย์โอม
อ่า
กรณีแบบเนี้ย ก็คือลูกแมวลิ้นลอกมาเลย
อืม
เพราะว่าร้อนไป
เจอน้ำนมร้อนกลายเป็นนมร้อน
อืมบางที
ต้องระวังนะครับต้องระวังอันนี้อันนี้เรียนย้ำเลยเราเราคุยตรงนี้เหมือนเป็นเรื่องเรื่องตลกนะแต่ว่ามันเคยพลาดมีเหตุการณ์แบบนั้น
ค่ะใช่ ใช่ อืม ใช่แล้วถ้าลิ้นลอกเนี่ย ปัญหาคือหนักมาก ปากลอกลิ้นลอกเพราะเขาจะไม่ยอมกิน
กินอะไรไม่ได้อ่ะ
แล้วก็จะแคระแกร็นเรื่อยๆ
อืม
จนกระทั่งเสียชีวิต
ใช่ ใช่
อืม ลูกสัตว์เนี่ยเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากๆ แล้วถ้านมเย็นเกินไปก็ท้องอืดอีก
อืม ท้องอืดอีกอ่า
ใช่ แล้วถามว่า แล้วพอเราเป็นแม่นมแล้วเมื่อ ถ้าสมมติว่าเราทำทุกอย่างคงที่แล้ว เราจะไปพบสัตวแพทย์เมื่อไหร่นะคะ แน่นอนเราเคยบอกไปแล้วว่า ความจริงแล้วเนี่ย ลูกสัตว์เนี่ยสามารถถ่ายพยาธิได้ตั้งแต่อายุสองอาทิตย์นะคะ ก็คือ
อืมอืม
ก็คือขึ้นกับการเลี้ยงดูอะไรต่างๆก็คือสามารถพาไปให้สัตวแพทย์เช็คสุขภาพได้ตลอดเวลา
ครับ ครับครับ
แต่ว่าส่วนมากเนี่ยเราเริ่มทำวัคซีนแล้วแต่โรงพยาบาลนะคะบางโรงพยาบาลจะเริ่มที่
อ่าฮะ
สี่สิบห้า วัน บางโรงพยาบาลจะเริ่มที่ หกสิบ วัน ก็คือสอง
แต่
เดือน
ขั้นต่ำคือไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า วัน แต่ว่าต้องแล้วแต่ความเสี่ยงของการติดโรคด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอืม
นะครับ ถ้าเกิดตัวที่ไม่มีภูมิคุ้มกันไม่ได้มาก่อนเลยเนี่ย อาจจะมีการฉีดเร็วกว่านิดนึง
อืม
แต่ว่าหลักๆก็คือประมาณเขาเขาจะเซฟไว้ว่า
อืม
สอง เดือน ที่จะเริ่มทำวัคซีนอาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ จำแบบง่ายๆนะคะ อืม
ทีนี้เมื่อกี้เราลืมลืมพูดถึงเรื่องการกระตุ้นให้อึ
อ๋อโอ้โฮ <chuckles>
ให้อึการอึการฉี่นี่สำคัญมากนะครับ
โอเคค่ะ
การพอเรากินเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือกระตุ้นให้เขาอึให้ฉี่
อืม ค่ะ
สังเกตว่าแม่สัตว์ จะใช้วิธีการเลีย
ค่ะ
เราเราสามารถทำได้โดยการที่ใช้สำลีจุ่มน้ำอุ่น
ค่ะ
แล้วไปเช็ดบริเวณจุดจูหรือจุ๋มจิ๋ม
ค่ะ
ของเขาเพื่อกระตุ้นให้เขาฉี่เขาอึ
ค่ะ อืม
แล้วก็กระตุ้นตรงก้นให้เขาถ่าย
แทนการเลียนะคะอาจารย์โอมอืม
ใช่แล้วใช่แล้วเราคงไม่ไปเลียเอง
เราคงไม่เลียเองนะคะ ถ้ายิ่งใช้น้ำที่มีอุณหภูมิอุ่นๆหน่อยเนี่ย จะแทนลิ้นแม่ได้เลย
มันจะเหมือนลิ้นอ่าอุณหภูมิจะเป็นตัวกระตุ้นให้เขาอึให้เขาฉี่เพราะฉะนั้นกินเข้าไปก็ต้องขับถ่ายออกถ้าไม่ถ่ายออกจะมีปัญหาเหมือนแมวบางตัว
ใช่ค่ะ ใช่ ถามว่าความถี่ที่เราต้องทำคือเอาเป็นว่าเลยนะคะ กินเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น
ใช่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ บางคนจะบอกว่าเอ๊ะ
พยายามทำบ่อยๆ
ทำไมกระตุ้นแล้วมันไม่ออกคะ อดทนนิดนึงค่ะ ใช้เวลาทำไปเรื่อย
คือคือใช้อุณหภูมิเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ความนิ่ม
ๆใช่ค่ะ อืม
คือคือบางครั้งเนี่ยเอ่อเอาบางคนจะใช้ผ้าหรือเอานิ้วไปเขี่ยๆแต่แต่ว่าเท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยการใช้สำลีจุ่มน้ำอุ่นไปกระตุ้นเนี่ยจะเหมือนแม่สัตว์เลียมากที่สุด
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะครับทำไปบ่อยๆอย่างที่บอกอย่างที่หมอกวางเรียนไปแล้วว่ากินปุ๊บอิ่มเสร็จก็ทำเลย
ต้องอึ อืมใช่แล้ว
ขับถ่ายเข้าไปเออกินเข้าไปก็ต้องขับถ่ายออก
ค่ะ ทั้งอึและฉี่
นะครับ ถ้าอึไม่ได้ฉี่ไม่ได้ปัญหาเกิดขึ้นมาแน่ๆ
ใช่ อืม
นะครับ
วันนี้ก็ได้ความรู้กันไปเต็มๆเกี่ยวกับการเป็นแม่นมอาจารย์โอม
อย่าลืมหลักสามอันที่คุณหมอกวางฝากไว้อะ
ค่ะ
อิ่มอ่ะอุ่นก่อนสลับกันทุกทีเลยอุ่นอิ่มอึ
ไม่เป็นไร <chuckles> ใช่ค่ะ
หลักการง่ายๆซึ่งเราคิดกันเอง
อืมใช่ค่ะ
<laughs> นะครับจะได้จำง่ายๆ
ค่ะ
นะครับก็ก็เห็นแล้วดูแล้วดูแลสัตว์แล้วอย่างอย่างอพอรอดมาแล้วก็เตรียมพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อถ่ายพยาธิ
ใช่ ถึงยังไงก็ต้องทำวัคซีนต่อให้เราดูแลเองอย่างสะอาดเอี่ยม
และก็ฉีดวัคซีน
อย่างไรก็ตาม ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะวัคซีนเนี่ยลงทุนไปเนี่ยไม่มีเสียหายแน่นอน
ครับ ครับผมก็หวังว่าใช่แหละใช่หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้นะก็จะทำให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็นำไปปฏิบัติแล้วก็ช่วยเหลือการเป็นแม่นมให้กับสัตว์เลี้ยงได้เต็มที่นะครับ
ค่ะดีกว่ารักษาเนาะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการ pet care onair ได้ใหม่ทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณค่ะ
ครับที่นี่ที่เดิมครับสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับสำหรับวันนี้คุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ